ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมนายกิติศักดิ์ เข้าครอง วันนี้จะเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เนื้อแดงสบู่เลือดที่สร้าง ในยุคต้นนะครับ สร้างในยุคต้น ของสมเด็จของหลวงปู่ โตนะครับ ในยุคนั้นนะครับ จะให้ทุกท่านมา <coughs> ดูว่าพระยุคต้น ที่ท่านได้สร้างไว้ ว่า มวลสารเป็นยังไงนะครับ ผมจะเอาทั้งยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับ เป็นเนื้อแดงสบู่เลือดนะครับ ให้ทุกท่านได้เปรียบเทียบเทียบเคียงนะครับ ว่า พระที่สร้างในยุคต้นแม่พิมพ์ กับมวลสาร จะแตกต่างกับ ยุคกลางยุคปลายนะครับ ครับ ขอให้ทุกท่านได้ประดับรับชม และเทียบเคียงนะครับ และชมให้มีสตินะครับ แล้วก็คิดไปถึงในอดีตในยุคสมัยนั้นนะครับ ว่าสมัยนั้นยัง โบราณอยู่นะครับ แล้วก็ยังแม่พิมพ์ยังเป็นแม่พิมพ์โบราณนะครับ แล้วก็แม่พิมพ์ทุกพิมพ์นะครับ พิมพ์หนึ่งก็ แกะกันหลายคนนะครับ และแม่พิมพ์ก็มีตื้นมีบางมีหนา แม้แต่องค์พระก็มีตื้นมีหนานะครับ มี แล้วก็องค์พระก็มีบางมีเล็กนะครับ คอยดูนะครับ และมวลสารก็นี่อันนี้ยุคต้นนะครับ ยุคต้นนะครับ มวลสารก็จะเป็นเม็ดใหญ่ๆหน่อยนะครับ เม็ดใหญ่ๆนะครับ ดูครับ มวลสารจะเม็ดใหญ่มากครับ ดูครับ นี่คือคราบแคนไซต์นะครับ อันนี้เรียกคราบแคนไซต์นะครับ คราบแคนไซต์นะครับ นี่ครับ พระเนื้อแดงสบู่เลือดสร้างในยุคต้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แร่นะครับ หินแร่นะครับ หินแร่สีนะครับ นะครับ หินแร่นะครับ ไม่ใช่หยกนะครับ นะครับ อันนี้ก็ ผงพุทธคุณทั้ง5นะครับ ผงพุทธคุณทั้ง5นะครับ อันนี้เม็ดแร่หินสีนะครับ ในยุคสมัยก่อนนะครับ เป็นเม็ดใหญ่ๆนะครับ พระยุคต้นนี่มวลสารจะเม็ดใหญ่นะครับ ทุกอย่างต้อง นะครับ ใหญ่นะครับ แล้วก็พิมพ์พระก็ จะมีการเซาะร่องอยู่นะครับ ดูครับ จะมีการเซาะร่องนะครับ นะครับ เซาะร่องนะครับ นะครับ ความเก่าครับ อายุมากกว่า150 มากกว่า150 170 ปีนะครับ ดูครับ นี่นะครับ พระเก่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงให้หลายๆพิมพ์นะครับ ให้ทุกท่านได้เทียบเคียงนะครับ ว่าพระในยุคสมัย ที่ ตอนนั้นท่านยัง ไม่เป็นสมเด็จอาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ในคนชาวบ้านชาวเมืองนิยมเรียกครัวโตนะครับ ในยุคนั้นนะครับ ดูครับ การหดย่นย่อของพระนะครับ ดูครับ พระสมัยก่อนจะหดย่นย่อดูครับ นี่นะครับ ดูจากธรรมชาตินะครับ จะมีเงาเงานิดๆนะครับ เพราะกล้องของผมยังไม่มาตรฐานนะครับ นะครับ ดูครับ นะครับเขียวๆนี่ครับเม็ดหยกนะครับ เนี่ยมีเม็ดหยกครับเม็ดหยกนะครับ เม็ดหยกอันนี้ดำๆนี่คือมีแร่เหล็กไหลนะครับ แร่เหล็กไหลโกดปีนะครับมีครับนี่ครับ นี่คือแร่เหล็กไหลโกดปีนะครับนี่ครับ นี่ครับ2เม็ดนี่ครับ เดี๋ยวผมจะ ปิดพัดลมก่อนนะครับเพราะว่า นะครับ สวยครับดูครับและด้านข้างก็มีการตัดยนตัดตอกนะครับเห็นไหมครับ ด้านข้างมีการตัดตอกนะครับดูครับตัดตอก นะครับเป็นคลื่นเป็นคลื่นครับ นี่คือยุคต้นนะครับยุคต้นจะเป็นตัดตอกอย่างนี้นะครับ เนี่ยตัดตอกนะครับ เม็ดมวลสารจะเม็ดใหญ่ๆนะครับสมัยก่อนก็ใช้โรยเอานะครับนี่ครับท่านตำโขกๆหยาบๆแล้วก็ เอาลงผสมนะครับ ดูพิมพ์พระครับนี่ครับ นะครับไอ้ทองครับพวกนี้ทองครับ ประกายทองครับพวกนี้ครับประกายทอง นี่ครับพระยุคต้นๆนะครับเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ อันนี้เกือบมองไม่เห็นนะครับนี่ครับแร่เหล็กไหลผงไพดำครับคือแร่เหล็กไหลโกดปีนะครับนี่ครับ เงาเงานี่ครับดำดำเงาเงานี่นะครับ นี่ครับเจอคราบแคลไซต์ทับอยู่นี่ครับ คราบแคลไซต์ทับอยู่ครับนี่ครับพระดูง่ายครับถ้าเป็นพระของแท้นะครับของสร้างถึงอายุมากกว่า150 170 ปีจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ150 กว่าปีเป็นอย่างนี้ครับดูคราบแคลไซต์นี่ครับ นี่ครับคราบแคลไซต์จะขึ้นอย่างนี้ครับ คือคราบน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งน้ำ ว่านนะครับก็ขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับคราบน้ำว่านคราบน้ำดินศักดิ์สิทธิ์นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับคราบน้ำว่านคราบน้ำดินศักดิ์สิทธิ์ คราบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ มวลสารพุทธคุณทั้งหลายแหล่นะครับที่ท่านได้นำมาผสมครับ นี่ครับ นี่เม็ดหนึ่งครับนี่ครับเม็ดหนึ่งครับเหลือบๆนี่ครับ ซ่อนอยู่นี่ครับนี่ครับ แร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับนี่ครับ นะครับ เยอะครับมวลสารทั้งนั้นเลยครับ เนี่ยมวลสารทั้งนั้นเลยครับพวกนี้ใช่หมดเลยครับผมพุทธคุณทั้ง5นะครับ นะครับ นี่ครับ นี่เม็ดแร่ครับเม็ดแร่ครับนี่เม็ดแร่ครับ สวยครับเจ้าของยุคต้นๆน่ะดูง่ายครับเห็นชัดเจนครับเพราะเม็ดใหญ่ครับนี่ครับ อะไรเขียวๆนี่ครับนี่หยกครับนี่หยกนะครับหยกครับอันนี้อยู่ในรูแวบๆนี่แวบๆแวบๆมีเล่นแสงอยู่นี่ครับนี่เงาๆนี่ครับอันนี้คือแร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับ นะครับ ดูครับสวยครับโอ้ยกเม็ดนี่ หยกเม็ดนี้สวยมากครับนี่หยกครับเห็นไหมครับหยกครับสวยมากครับ นี่นะครับพระสมเด็จยุคต้นนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ เนื้อต้องเป็นอย่างนี้นะครับ ดูคราบแคลไซต์เป็นนี้เลยครับเห็นไหมครับเนี่ย สวยมากครับ แล้วก็ถ้าเป็น โอ้นี่เม็ดหนึ่งครับเนี่ยโผล่อยู่กลางเลยครับเนี่ย นี่ครับทั้งนั้นเลยครับเนี่ยทั้งนั้นเลยครับเงาเงาวาวๆนี่ครับใช่เลยครับแร่เหล็กไหลโกดปีครับนี่ครับ นี่ครับแร่เขียวครับนี่ แร่นะครับแร่เขาขุ่นนะครับพวกเขาขุ่นน่ะเม็ดหินเขาขุ่นนะครับแล้วเขาก็จะกลาย สีครับสีของดินนะดินศักดิ์สิทธิ์เขาจะอมจะกลายเป็นสีเขียวเลยนะครับ ออกเขียวๆนะครับ นี่ครับวิธีดูครับดูคร่าวๆนะครับเพราะมีให้ดูเยอะครับดูก็ พิมพ์นี้ก็ไม่มีเยอะนะครับแต่ให้ดูตั้งแต่ยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับใจเย็นๆนะครับดูด้วยกันนะครับนี่ครับนี่พวกคราบดินคราบคันสายนะครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์คราบน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ค่อยๆดูนะครับ นี่ครับ โอ้เม็ดหยกสวยครับเม็ดหยกสวยครับ นะครับดูครับนี่คราบดินนะครับไอ้เขียวๆน้ำเงินนี่ครับสีน้ำเงินนี่ครับ นี่คราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับคราบดินเจ็ดโปร่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่านะครับ พวกนี้คราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดูครับดูครับ นี่ครับดู ไปเรื่อยครับ นี่ครับเดี๋ยวดูด้านหลังอีกนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นะครับ อันนี้ก็มีประกายทองนะครับแผ่นทอง นะครับขึ้นมาครับเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหลังนะครับเป็นยังไงด้านหลังครับ โอ้โหครับ เม็ดเบลเลอร์เลยครับ นะครับ เม็ดมวลสารเบลเลอร์ครับดูครับ ผงพุทธคุณทั้ง5นะครับผงเนี่ยผงพุทธคุณทั้ง5ขาวๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยครับแล้วแผ่นใหญ่ๆนะครับมีเม็ดแร่นะครับเม็ดแร่เม็ดผงพุทธคุณทั้ง5นี้เม็ดหยกครับเม็ดหยกโอ้โหนี่เม็ดเบลเริ่มเลยครับนี่เม็ดเบลเริ่มเลยผงศักดิ์สิทธิ์นะครับเม็ดศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่มวลสารศักดิ์สิทธิ์เม็ดใหญ่ครับเห็นไหมครับถ้าอยู่ต้นๆนะมวลสารจะเยอะครับเพราะท่านบรรจงเพราะท่านได้ไปหามวลสารมาครับถ้าเป็นพระของท่านที่ได้ทำด้วยมือนะครับได้ปลุกเสกได้ปลุกเสกได้ทำที่วัดนะครับ ได้ทำที่วัดได้ปั๊มได้กดปั๊มที่วัดและปลุกเสกที่วัดนะครับ ท่านจะเม็ดมวลสารดูครับจะเม็ดใหญ่ๆนั่นนะครับดูครับนี่นะครับ มวลสารของสมเด็จโตพรหมรังสีสุรคังที่ได้สร้างนะครับถ้าเป็น พระที่สร้างที่วัดเป็นยุคต้นๆนะครับดูครับมวลสารจะเม็ดใหญ่นะครับเม็ดใหญ่มากครับนี่ครับดูครับสวยๆนะครับดูครับ ดูครับเม็ดแร่สวยๆครับขาวๆนี่ครับ ดูครับเม็ดแร่สวยๆนะครับดูครับ นี่แหละครับผมจะบอกว่าพระยุคต้นนะดูง่ายมวลสารจะเม็ดใหญ่เพราะสมัยก่อนเขาไม่มีเครื่องตวงวัดไม่มีอะไรทุกอย่างนะครับแค่ตำโขกๆนะครับอารมณ์ผสมแล้วก็กดนะครับแล้วก็ ตามกดให้เป็นแค่เหนียวดินเป็นเหนียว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 เสร็จก็ ม้วนม้วนม้วนปั่นปั่นให้แล้วก็เอามากดลงแม่พิมพ์ครับนะครับ รวมผสมเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับถ้าใครเคยทำพระก็จะรู้นะครับเพราะสมัยก่อนเขาไม่ได้ทำมาเพื่อมาซื้อขายนะครับนี่ครับ นี่ครับผมอยากให้ดูทุกท่านดูครับได้เทียบเคียงว่าพระแท้ๆต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับดูแคลไซต์แล้วแคลไซต์ต้องทับถมพวกแร่นะครับพวกแร่ทุกอย่างครับต้องทับนะครับต้องทับหมดนะครับต้องทับนะดูครับจะทับหมดเลยครับอันนี้แร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็แร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับตรงนี้เนี่ยลงมาเนี่ยเหลือตรงนี้หน่อยครับเนี่ยแร่เหล็กไหลผงไพดำก็ถูกคราบแคลไซต์ทับถมนะครับเนี่ยทับถมนะครับ นี่ครับดูครับทั้งนั้นเลยครับดูครับนี่ครับ นะครับ เต็มไปหมดนะครับดูครับเจอคราบแคลไซต์ทับนี่ครับ นี่คราบแคลไซต์ทับถมหมดแล้วครับเนี่ยทับหมดเลยครับเห็นไหมครับทับทั้งข้างนะครับนี่ครับนี่ผมเอียงให้ดูนะครับเอียงองค์พระนะครับจะได้ไม่สะท้อนเงานะครับ นี่ครับดูครับ ดูครับ นี่ครับเม็ดหยกนะครับดูครับอันนี้ดูง่ายครับเนี่ยดูแคลไซต์ครับได้ดูพระโบราณให้ดูง่ายครับเนี่ยคราบแคลไซต์เนี่ยต้องทับถมเม็ดแร่เม็ดแร่เม็ดหมด ทับถมทับข้างบนนะครับแล้วก็ทับถมพวกแร่พวกมวลสารนะครับผงพุทธคุณที่ศักดิ์ นี่ครับเดี๋ยวครับนี่เม็ดเขาขุนครับเม็ดเขาขุนครับ เม็ดเขาขุนดูครับเจอคราบแคลไซต์นี่เม็ดเขาขุนครับผงพุทธคุณทั้ง5นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับพวกนี้เจอคราบแคลไซต์แล้วเป็นเม็ดเขาขุนนะครับพวกนี้เม็ดเขาขุน เม็ดแร่วิเศษครับของวิเศษทั้งนั้นเลยครับพวกนี้ครับ ผงวิเศษนะครับ ดูครับ นี่ครับดูครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูประมาณ 20 องค์ครับยุคต้นครับเรามาดูยุคกลาง 20 องค์นะครับมีมาเยอะนะครับมีมาเยอะ พระยุคต้นเนี่ยสร้างน้อยนะครับ คงได้มาเป็นขนานครับขนานเขาตักเป็นขนานให้นะครับสมัยนั้นครับตักเป็นถ้วยให้นะครับถ้วยขนานนะครับรู้ได้กี่องค์กี่องค์บางคนก็ได้30 40 องค์ 50 องค์นะครับ คงได้อันนี้คงขนาดหนึ่งนะครับ ขนาดหนึ่งรวมๆกันนะครับคงได้มาเยอะแล้วครับ ได้มาเยอะนะครับ นี่คือยุคต้นนะครับดูข้างๆจะมีการตัดตอกนะครับ ตัดตอกนะครับเนี่ยตัดตอกนะครับถ้ายุคต้นจะตัดตอกนะครับดูการตัดตอกนะครับ เขาบอกว่า แม่พิมพ์ พระสมเด็จวัดระฆังยุคต้นยุคกลางยุคปลายนี่ครับ คือ แม่พิมพ์เนี่ยห้ามจุดห้ามชี้ตำหนินะครับ พิมพ์เดียวเดี๋ยวผมจะให้ดูครับพิมพ์เดียวไม่เหมือนกันนะครับแค่จะมีการตื้นมีหนามีบางไม่เหมือนกันนะครับมาดูนะครับองค์ต่อไปนะครับ ดูครับองค์ต่อไปนะครับ นี่ครับอันนี้องค์แรกนะครับเดี๋ยวดูองค์ที่สองนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับดูแร่ครับโอ้โห แร่สวยมากองค์นี้ครับ นะครับองค์นี้แร่สวยครับ ดูครับความหนาดูให้ดูความหนาความอ้วนนะครับนี่ครับนี่คือองค์แรกนะครับองค์แรกนะครับองค์แรกองค์ที่สองนะครับ เห็นไหมครับองค์ที่สองนะครับคือเขาจะเล็กกว่าหน่อยครับเห็นไหมครับเล็กกว่าหน่อยนะครับดูขอบครับนะครับเล็กกว่าหน่อยนะครับดูขอบบนนะครับนี่ครับ ขอบเล็กกว่าหน่อยนะครับนะครับแล้วความหนาก็ไม่เท่ากันนะครับแล้วขอบ ก็ไม่เท่ากันนะครับไม่เท่ากันนะครับไม่เท่ากันนะครับสังเกตนะครับ นี่องค์ที่สองนะครับดูครับองค์ที่สองครับมวลสารก็ไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่องค์ไหนที่จะนะครับแขนก็ไม่เหมือนกันนะครับ พิมพ์เดียวกันนะครับแต่ไม่เหมือนกันนะครับดูความแตกต่างครับให้ ดูให้มีสตินะครับและเทียบเคียงนะครับเทียบเคียงนี่คือเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ อายุมากกว่า150ปีขึ้นนี่ถือประวัติศาสตร์นะครับ มีค่ามหาศาลนะครับเพราะว่าเป็นของโบราณนะครับ นี่ครับดูครับ ดูครับ นี่แหละครับคือของโบราณนะครับดูครับสวยไหมครับดูครับ ดูครับดูครับนี่เม็ดขาวขุ่นนะครับเม็ดขาวขุ่นนะครับ เม็ดแร่เม็ดขาวขุ่นผงแป้งผงทุกคุณตรง จับตัวมันแกว่งนะครับดูคราบแคลไซต์เกาะอีกทีนึงครับดูครับ คราบแคลไซต์นี่เกาะนะครับขึ้นมาเป็นพังผืดนะครับเกาะหมดเลยครับนะครับ ดูครับนี่คือนะครับนี่คือพระโบราณที่เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับดูแล้วก็เม็ดนี่เม็ดหยกครับ เม็ดหยกครับนี่คราบแคลไซต์ทับนะครับเม็ดทับหยกไอ้นี้เราเงาเงาเหลือบๆนี่ครับคือแร่เหล็กไหลโกดปีครับนี่ครับเม็ดเบอร์เริ่มเลยครับนี่คือเขาตามหากันนี่นะครับนี่นะครับ พระสมเด็จพระคลังที่ต้องเขาตามหากันคือหาเม็ดนี้แหละครับพระสมเด็จคลังแร่เหล็กไหลโกดปีนะครับเนี่ยหรือแร่เหล็กไหลผงไพดำนี่นะครับนี่ครับนี่แหละครับ นะครับนี่แหละครับสมเด็จพระคลังต้องเป็นอย่างนี้นะครับเนื้อต้องเก่าอย่างนี้นะครับเนี่ยต้องหดย่นย่อมีรอยลานรอยร้าวมีหลุมมีบ่อมีคราบแคลไซต์อย่างนี้ครับมีคราบน้ำดินศักดิ์สิทธิ์คราบน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับคราบดินเจ็ดวงดินเจ็ดปลามีคราบตะไคร่มีคราบลาคราบขึ้นมาหมดนะครับเห็นไหมครับนี่แหละครับแล้วมวลสารก็ต้องมีแร่เหล็กไหล กดไปแร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับมีเม็ดหยกนะครับ เม็ดหยกครับ ยุคนี้จะเป็นน้ำอ้อยเคี่ยวอยู่นะครับ น้ำอ้อยเคี่ยวแดงๆนี่ครับเนี่ยแดงๆครับน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับดูครับดูครับเคยเห็นไหมครับแบบนี้ครับดูนี้เป็นรอยร่องนะครับรอยร่อง ของหวายผาซีกนะครับจะเจอคราบแคนไซต์มาทับปิดรูแล้วครับแล้วก็นี่ครับนี่ครับหินสีนะครับแร่สีนะครับแร่นี่ครับแร่ใสนะครับเบอร์เอิญสีสะท้อนเข้ามากลายเป็นสีส้มนะครับส้มสวยเป็นพลอยนะครับสวยมากครับนี่ครับนี่สวยมากครับก็หากันนะครับเนี่ย แล้วก็คราบแคนไซต์ทับหมดนะครับดูครับต้องดูอย่างนี้ครับ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ น้อยคนนะครับที่จะได้นะครับเพราะสมัยนั้นเขาตัดเป็นขนานนะครับแจกคนที่เป็น เป็น เจ้าเป็นนายในยุคสมัยนะครับเพื่อเอาแปดไพร่พลนะครับ ไว้ลบนะครับ นี่ครับ สวยครับ พระรุ่นนี้สร้างตั้งแต่ยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับเดี๋ยวจะให้ดูครับจะแตกต่างมวลสารก็แตกต่างกันนะครับมวลสารนี่จะแตกต่างกันนะครับ มวลสารพระจะแตกต่างกันยุคต้นมวลสารจะเยอะจะเม็ดใหญ่ มีแร่เหล็กไหลมีหยกนะครับดูครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับลองดูครับนี่ครับดูครับ นี่แหละครับดูครับดูคราบแคลไซต์หนาไหมครับดูครับทั้งนี้อันนี้แร่นะครับแร่หินนะครับหินแร่นะครับเจอคราบแคลไซต์ดูแทมทิ้งเลยครับดูครับ นี่แหละครับคือของแท้มันดูง่ายครับนี่ครับจะเป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติจะบ่งบอกว่านี่คือของธรรมชาตินะครับ มนุษย์ทำไม่ได้ครับเพราะต้องเก่าธรรมชาติดูครับดูแร่ท่านครับดูครับผงศักดิ์สิทธิ์แร่ศักดิ์สิทธิ์นั่นครับเนี่ย นะครับกลายเป็นเม็ดพระธาตุเลยครับดูไหมครับ ใสเป็นคราบเป็นเม็ดพระธาตุแล้วครับเห็นไหมครับ นี่แหละครับเขาหากันครับ ดูครับแล้วก็รอย พระนี่ตัดต่อนะครับดูเนี่ยพระนี่ตัดต่อนะครับเนี่ยตัดต่อนะครับเป็นคลื่นนี่คือตัดต่อนะครับ นี่ตัดตอกนะครับตัดตอกพระยุคต้นเนี่ยตัดตอกนะครับตัดตอกต่อตึง เขาจะตัดตอกตึงนะครับตอกตึงเพื่อไม่วิชาเสื่อมคลายนะครับ คือวิชาจะไม่เสื่อมคลายเอาตัดตอกตอกไว้ครับตอกไว้ไม่วิชาเสื่อมคลายนะครับ แล้วจับพุทธคุณนี่แรงมากนะครับแรงมากพระสมเด็จวัดระฆังยุคต้นๆเนี่ยเพราะมวลสารเยอะครับผงพุทธคุณเยอะนะครับดูครับ ดูครับท่านดูดิครับดูในสายตานะครับ ว่าของลอกเลียนแบบมันทำไม่ได้หรอกมันทำไม่ได้ มันจะทำได้แต่ยุคนู่นนะยุคปลายนะครับ ทำยุคปลายทำได้ครับยุคต้นๆทำไม่ได้หรอกครับเพราะความแกร่งของเนื้อพระนะครับดูครับ ดูครับ ความแกร่งของเนื้อพระมีครับ ดูครับดูเจอคราบดูไหมดูนะครับเม็ดนี้หาไม่เกือบไม่เจอครับถ้าไม่ชี้บอกไม่รู้นะครับเป็นเม็ดอะไรครับดูไหมเนี่ยนี่คือแร่เหล็กไหลผงไฟดำนะครับนี่ครับไม่เจอคราบเป็นไซส์เหลือบๆเนี่ยคือคราบเป็นไซส์ทับนะครับทับคือกล้องมัน 1,600x มันมองมันสามารถ ขยายออกมาเห็นนะครับดูกับคราบแข็งใสทับหนาเป็นสีดินสีดินสีลาขึ้นเต็มไปหมดครับนะครับลานะครับดูครับ ดูนี่ครับนี่ก็เม็ดแร่นะครับนี่ครับแร่เหล็กไหลนะครับนี่แม่เหล็กไหลนั่นเลยครับเจอครับเป็นไซส์ทับนะครับดูองค์พระหน้าพระนี่หดย่นย่อนะครับ ดูครับนี่ครับเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ คือห้ามดูพิมพ์นะครับ พิมพ์จะไม่เหมือนกันนะครับเพราะพระเขาแกะชาวบ้านเขาแกะแบบนะครับแกะพิมพ์ไม้นะครับสมัยก่อนนะครับโอ้ย ดูครับนี่ครับดูครับนี่ครับอยากให้ดูครับนี่ให้เรียนรู้ให้ศึกษากันนะครับว่าพระแท้ๆน่ะเขาเป็นอย่างนี้นะครับไม่ต้องไปเถียงกันนะครับ สมัยก่อนไม่มีให้เห็นอย่างนี้นะครับแม้จะถ่ายรูปลงหนังสือยังไม่เห็นเม็ดอย่างนี้เลยนะครับนี่คือ เม็ดแร่นะครับเม็ดแร่ศักดิ์สิทธิ์นะครับพวกนี้ครับนี่ครับดูครับ นี่ครับแล้วพวกนี้ทำปลอมไม่ได้นะครับคือคราบแคลไซต์เนี่ยจะธรรมชาติจะทับถมนะครับแล้วตัวแร่ตัวหินนี่ครับก็จะเข้าแคลไซต์ดูครับตกแคลไซต์ตกนะครับคือเขาจะมีคราบแคลไซต์ข้างในอีกรอบอีกชั้นหนึ่งนะครับของหินเนี่ยเพราะหินนี่เขามีแคลไซต์อยู่แล้วก็เจอคราบแคลไซต์ของน้ำปูน น้ำมวลสารนี่ขึ้นมาทับอีกทีนึงครับคือนะครับตกผลึกนะครับ คือดูกันง่ายๆอย่างนี้ครับเดี๋ยวดูชัดๆอย่างนี้ครับนี่ครับนี่คือมวลสารนะครับนี่ครับมีเม็ดหยกเม็ดอะไรครับดูครับเนี่ยอยากให้ท่านดูนะครับ พระแท้ๆต้องเป็นอย่างนี้นะครับไม่ต้องไปวิจัยอะไรมากครับ นะครับแล้วก็ไปจับพอเราเห็นว่าเป็นมวลสารครบทุกอย่างอายุ ในสายตานะครับเห็นว่าเป็นอายุมากกว่า150ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยเราจับพลังนะครับพระผมนี่จับพลังได้ครับสัมผัสได้นะครับ โอ้โหดูครับ ดูสิครับดูสิครับนี่แหละครับ เม็ดใหญ่ไม่ใหญ่ลองดูเลยครับนี่ครับเป็นเม็ดพระธาตุเลยนะครับเป็นเม็ดพระธาตุนะครับ เป็นเม็ดพระธาตุเลยครับนะครับนี่ขยายด้วยกล้อง 1600x นะเห็นชัดเจนขนาดนี้ครับดูเห็นเม็ดหยกเฉียงเฉียงด้านหลังนะครับดูครับนี่ครับเม็ดหยกนะครับดูรอยพัดรอยตัดต่อนะครับไม่เสมอกันนะครับเว้าเว้าบุบบุ๋มนะครับดู นะครับตัดต่อเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่เสมอครับพระบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับพระยุคต้นนะครับ ความสูงความต่ำไม่เท่ากันนะครับหนาไม่เท่ากันคือกดหลายคนครับกดหลายคนแม่พิมพ์ก็พิมพ์เดียวก็แกะหลายคนมันก็ มีลึกมีตื้นมีบางไม่เหมือนกันครับนี่ครับโอ้โหเม็ดนี้ โอ้โหนะครับหินสีนะครับหินศักดิ์สิทธิ์นะครับดูครับนี่แหละครับหินศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับอันนี้ ถูกเป็นหลุมนะครับหลุมนี่ก็คือ เป็นเม็ดแร่คือหลุดออกไปแล้วคราบแคลไซต์ก็ทับรูอีกครับ งอกขึ้นมาปิดรูนะครับนี่พวกเนี้ย นะครับมันเป็นธรรมชาตินะครับแคลไซต์จะงอกมาปิดรูนะครับเนี่ยนี่ครับปิดรูนะครับนี่ครับแคลไซต์นะครับดูครับ ต้องดูอย่างนี้นะครับ ศึกษาไว้ครับศึกษาไว้ครับพระแท้ๆต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือยุคต้นนะครับ เนื้อแดงมียุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับต้องดูให้ดีนะครับ แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่ก็ไม่ทันก็มีนะครับสร้างปีพ.ศ. 2420 นะครับก็ไม่ทันนะครับมีนะครับต้องดูให้เป็นนะครับดูให้ออกครับ นี่ขยายได้กล้อง 1600x นะครับ แต่กล้องราคาถูกนะครับราคาถูกตอนนี้อยากได้กล้อง ขยายได้ คือกล้องตัวใหญ่ครับและจอใหญ่ๆอันนี้ชัดๆเดี๋ยวกำลังจะพร้อมแล้วล่ะครับกำลังหาเอาเงินเพื่อจะได้ทุกท่านได้ดูแบบสบายตานะครับให้ดูสบายตา จะได้เห็นชัดๆบางทีมันเงานะครับมันสะท้อนเป็นเม็ดๆสะท้อนเพราะต้องใช้ไฟส่องลงไปครับ ถ้าไม่ใช้ไฟส่องมันก็มองไม่เห็นมันก็ มวลสารมันก็ไม่สะท้อนขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ นี่ครับต้องดูครับเนี่ยคือธรรมชาติของพระสมเด็จวัดระฆัง อยากให้ทุกท่านได้รู้นะครับเนี่ยครับเพื่อเผยแพร่นะครับเพจผมไอ้ YouTube ผมไม่ได้เป็น YouTube ขายพระนะครับไม่ใช่อาชีพผมนะครับอาชีพผมขายกางเกงยีนนะครับ ผมต้องการเอามาเผยแพร่ให้ทุกท่านได้เรียนรู้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะแบ่งปันนะครับเพื่อมาสร้างโบสถ์วัดเนินแดงตำบลคำตะโนดอำเภอคำจังหวัดปราจีนบุรีนะครับและอีกหลายๆวัดที่เขาติดต่อเข้ามานะครับ